สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ อันตรายยังไงพี่น้องนะครับ ผมเข้าไปเช็คข่าวเมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ รถ 10 ล้อนะครับ 10 ล้อขึ้นไปนะครับ ห้ามวิ่งนะครับ ช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 2 นะครับ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 ทั้งขาขึ้นและขาล่องนะครับ ก็คือบ่ให้รถ 10 ล้อขึ้นไปแล่นนะพี่น้องนะ ช่วงปีใหม่นะครับ วันที่ 27 ถึงวันที่ 2 นะครับ รถ 10 ล้อขึ้นไป ห้ามวิ่งนะครับ ประกาศออกมาแล้วนะครับนะ เมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ เขาบ่ให้รถ 10 ล้อขึ้นไปแล่นนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่รถเยอะนะครับ รถเยอะ เกิดอันตรายนะครับ เขาเลยบ่ให้รถ 10 ล้อขึ้นไปแล่นนะครับ เขาประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปีใหม่ 2568 นี่ รายละเอียดพี่น้องเข้าไปเบิ่งในกูเกิลนะครับพี่น้องครับ รถ 10 ล้อนะครับนะ นั่นหมายความว่านายห้างจากภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับนะ บ่สามารถสิขึ้นมาซื้อวัวอยู่ภาคอีสานได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถนนหมายเลข 1 นะครับ พหลโยธินนะครับ ช่วงตำบลหนองยาวนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีนะครับ ประมาณ 7 กิโลพี่น้อง 7 กิโล เอานะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ ทางหลวงหมายเลข 1 นะครับ ถนนพหลโยธินพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ตำบลกลางแดดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถึงนะครับ ตำบลหนองกดนะครับ ถึงตำบลหนองกดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ระยะทางพี่น้อง 15 กิโลนะครับ 15 กิโลพี่น้องนะครับ นะครับ คร่าวๆนะครับ เส้นที่ 2 นะครับ เป็นทางหลวงหมายเลข 2 นะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ตั้งแต่อำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับนะ ถึงอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ระยะทางนะครับ 87 กิโลนะครับ นี่ ช่วงนี้กะ นี่แค่เส้นนี้เส้นเดียวกันนายห้างนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้กะขึ้นมาภาคอีสานบ่ได้แล้วนะครับนะ ตั้งแต่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ถึงอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นทางหลวงหมายเลข 2 นะครับ เป็นเส้นทางที่ต้องขึ้นมาภาคอีสานนะครับนะ ต้องขึ้นมาภาคอีสานนะครับ แล้วก็มีอีก หกเส้นทางนะครับ หกเส้นทาง พี่น้องก็เข้าไปเช็คในกูเกิลได้ครับ รายละเอียดนะ ช่วงสระแก้วก็มีช่วงหลายๆ ช่วงนะครับนะ แม้กระทั่งทางลงใต้ช่วงสมุทรสาครมื้อนี้นะครับ รายละเอียดเขาบอกหมดนะครับนะ พิมพ์เข้าไปนะครับ 10 ล้อห้ามวิ่งปีใหม่นะ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับในกูเกิล เขาจะบอกรายละเอียดทุกเส้นทางนะครับนะ สำหรับรถ 10 ล้อขึ้นไปนะครับ ปีใหม่เขาบ่ให้วิ่งนะครับนะ ฉะนั้นก็นายห้างก็ขึ้นมาซื้องัวบ่ได้นะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้หมู่นี้ นายห้างเพชรบุรี นายห้างซื้อส่งมาเลเซียที่ขึ้นมาบ่ได้นะครับ นายห้างปทุมธานีหมู่นี้นะครับ กาญจนบุรีนะครับ ที่มา นายห้างภาคเหนือนะครับ มาซื้อควายนะครับ ก็ขึ้นมาบ่ได้นะครับนะ ขึ้นมาบ่ได้ เพราะว่าประมาณ 90% นะครับ นายห้างเพิ่นใช้รถ 10 ล้อขึ้นไปนะครับ บางเจ้าเพิ่นก็มีรถพ่วง ใช้รถพ่วงนะครับ ฉะนั้นนายห้างก็ขึ้นมาบ่ได้นะครับ ทำให้ราคางัวก็ไม่มีการซื้อขายน้อยครับ ซื้อขายน้อย ถ้านายห้างบ่ขึ้นมาก็ซื้อขายกันน้อย ราคาก็สิอ่อนลงนะครับ 2 ถึง 3,000 บาทอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าบ่มีการซื้อขายนะครับ แต่นายฮ้อยก็ฮู้ดีนะครับว่าช่วงปีใหม่นี่ซื้อขายน้อยนะครับนะ ถ้าสิเป็นร้อยเลี้ยงนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็บ่ได้ซื้อเยอะดอกพี่น้องนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ราคางัวอ่อนนะครับ เพิ่นเลี้ยงเท่าที่มีนะครับ ไม่ซื้อเพิ่มนะ เลี้ยงเท่าที่มีไม่ซื้อเพิ่ม สำหรับคนซื้อเลี้ยงบ้านเฮานะครับ นะ ถ้าซื้อเพิ่นก็ซื้อแม่ลูกหมื่นกว่า แม่สาวหมื่นกว่านี่ครับ ประมาณ 10% ครับ นอกนั้นก็สิอยู่ประมาณ ซื้องัวไทยเลี้ยงไปก่อนนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ไปซื้องัวไทยนะ งัวผู้นะครับ เลี้ยงไปก่อน ยังเป็นที่นิยมอยู่สำหรับวัวผู้นะ เพราะว่าเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับนะ วัวผู้โครงสร้างเขาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลผมก็แจ้งให้พี่น้องทราบ ผู้ใดสิซื้อขายหรือว่าสิเข้าไปตลาดไปซื้อเลี้ยงก็เป็นข้อมูลดีๆ ก็เลยบอกเลยแจ้งพี่น้องนะครับ มาพูดถึงเวียดนามนะครับ ว่างั้นเป็นของมาเลเซียเด้อพี่น้องเด้อ มาเลเซียขึ้นมาซื้อบ่ได้นะครับนะ แม้กระทั่งกัมพูชานะครับ กัมพูชามาทางสระแก้วนะครับ สระแก้วเขาก็บ่ให้แล่นนะครับ สระแก้วเขาก็บ่ให้แล่นพี่น้องนะครับ ช่วงถนน 304 นะครับนะ ถนน 304 นี่นะ ปักธงชัยนะ ปักธงชัยขึ้นมาโนนดิน จากกบินทร์นะครับ กบินทร์ขึ้นมานี่ครับ มาลงโนนดินแดงแถวนี้นะครับนะ 304 เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ สระแก้วนะ เขาก็บ่ให้แล่นพี่น้องนะครับ กัมพูชาก็ขึ้นมาบ่ได้นะครับนะ มาเลมาบ่ได้ ส่วนเวียดนามนะครับ เวียดนามนี่กลับบ้านเด้อพี่น้องนะ กลับบ้านครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งก็บ่ได้กลับนะครับ กลับบ้านประมาณ 1 เดือนนะครับ เพิ่นบอกนะ รายละเอียดนะครับ เวียดนามกลับบ้านครึ่งหนึ่งพี่น้อง กลับ 1 เดือนนะครับ ขนาดคนซื้อก็บ่ค่อยมีนะครับ ช่วงปีใหม่ นะ บรรยากาศก็สิ งัวก็สิน้อยๆ นะครับ หลงเหลงแหน่จักหน่อยนะ ส่วนนายฮ้อยเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวนะครับนะ งัวบ่หลายดอก นายฮ้อยอยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับลูกกับหลานเพิ่นนะ กับพี่กับน้องนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ทุกปีนะ ซึ่งอันตรายอยู่นะครับนะ สำหรับราคา ราคาอ่อน ราคาต่ำนะครับนะ เหมาะสำหรับคนซื้อเลี้ยงนะครับนะ แต่บ่เหมาะสำหรับซื้อขายปานใด เพราะว่าบ่มีนายห้างเข้ามาซื้อนะครับนะ นายฮ้อยสิซื้อไว้ขายนี่ก็สิลำบากแน่นะครับ ลำบากมากพอสมควรพู้นล่ะนะ ต้องรอปีใหม่แล้วนะครับ รอปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงเขาให้หยุดนี่ครับ ช่วงบ่ให้รถ 10 ล้อแล่น มันสิตรงกับส้มป่อยน้อยนะครับ วันที่ 27 นะครับ วันศุกร์ นี่คือวันแรกเขาบ่ให้รถแล่นแล้วนะครับนะ นั่นนายห้างก็น้อย วันที่ 28 นี่เป็นกันทรลักษ์นะครับ แยกการช่างนะครับ วันเสาร์นี่ สองตลาดจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ตรงพอดีนะครับ เป็นมื้อแรกและก็มื้อที่สอง บ่ให้รถ 10 ล้อขึ้นไปแล่นนะครับนะ เอาพี่น้องประมาณนี้นะครับ มีข่าว มีข่าวก็มาบอกมาแจ้งนะครับ เพื่อสิได้ปรับตัวนะครับ เพื่อสิได้รู้ นี่ท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปสั้นประมาณ 8 นาที ลงเพื่อไว้บ่ขาดการติดต่อนะครับนะ เราต้องลงสม่ำเสมอนะครับ ในการทำคลิปต้องทำสม่ำเสมอนะครับ ทุกวันนะครับ ต้องมีคลิปให้ชมให้เบิ่ง มีข้อมูลดีๆ มาแจ้งนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นะ ท้ายคลิปแล้ว ตารางงานกับวันศุกร์วันเสาร์ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ